ฮั่นแน่ตาดีเห็นนะส่องปฏิกิริยาสองโค้ชทีมชาติหลังเห็นวอลเลย์บอลสาวไทยเกือบคว่ำอิตาลีเหงื่อตกเลยนัดต่อไปต้องประมือกันส่องปฏิกิริยาสองโค้ชทีมชาติมานั่งดูวอลเลย์บอลสาวไทยเกือบคว่ำอิตาลี อย่างที่เขาโจษจันกันจริงๆว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมที่อันตรายแก่ทุกทีม อย่างก่อนหน้านี้อิตาลีแชมป์เก่าก็เกือบจะพลาดพลั้งให้กับสาวไทยในการแข่งขันนัดแรกศึก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม ที่ไทยแบ่งแต้มมาได้หนึ่งคะแนนเกมไทยพบอิตาลีถือว่าสนุกสุดมันและลุ้นตามจนต้องขอยาดมแทบจะทุกแต้มเลยทีเดียว ขนาดดาวีเด มัตซานตี ดาวายมัตซานตี หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลของทีมชาติอิตาลียังต้องปาดเหงื่อ ติวเข้มลูกทีมบ่อยๆกระทั่งพลิกสถานการณ์ช่วงชิงจังหวะที่ไทยขาดตัวหลักอย่างเพียวอัชราพรคงยศ ชนะไปได้ฝีไม้ลายมือของสาวไทยดูเหมือนว่าจะถูกใจแฟนๆชาวไทยไม่ได้แต่พร้อมกันนี้ก็สร้างความหนักใจให้กับ โค้ชทีมชาติต่อไปที่ไทยจะทำการแข่งขันด้วยที่กล้องในสนามแพลนไปเจอนั่งหน้าเครียดอยู่สองคน นั่นก็คือแชนนอนวินเซอร์แชนนอนวินเซอร์โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติแคนาดา และอีกคนคือสเตฟานโนลาวารินีสเตฟานโนลาวารินีโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์เข้ามาชมเกมคู่นี้ด้วยแต่คาดว่าสาเหตุที่เข้ามาชมคือหนึ่งเช็คฟอร์มสาวไทยเพราะทั้งสอง ทีมมีโปรแกรมต้องเจอกับทีมไทยและสองเตรียมแข่งคู่ถัดไปจากทีมไทย แต่ไม่ว่าจะเข้ามาดูเพราะเหตุผลอะไรก็ทำให้เห็นว่าโค้ชทั้งสองคนไม่ประมาททีมไทยให้ความสำคัญ และเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีก่อนที่จะดวลกับสาวไทยนั่นเอง ดูวอลเลย์บอลสดอย่างไรก็ตามแฟนๆสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่